สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวการติดเลนส์กล้องนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับ ชุดทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับจะมีผ้าแห้งผ้าเปียกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราใช้ผ้าเปียกนะครับ เช็ดตัวเลนส์กล้องของเราให้สะอาดเลยนะครับ เช็ดให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะครับ ถูให้สะอาดเลยนะครับ ให้มันไม่มีฝุ่นเลยนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัวสติกเกอร์นะครับ ดูดฝุ่นนะครับ แปะไปที่เลนส์กล้องได้เลยนะครับ แปะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แปะค้างไว้เลยนะครับ แล้วเราก็หยิบฟิล์มของเราขึ้นมานะครับ ลอกด้านสีขาวออกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วางไปที่เลนส์ให้ตรงเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้มือลูบเบาๆได้เลย แบบนี้นะครับ ลอกตัวสีดำออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่วางแล้วก็ถูแล้วก็เอาขึ้นมาได้เลยนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาตัวฝ้าหรือตัวคราบนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวฝ้าเล็กน้อยนะครับ เราใช้ผ้าเช็ดนะครับ ถูยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ วิธีการแก้นะครับ ให้เราใช้เล็บนะครับแงะขึ้นมาเบาๆนะครับ นี่นะครับแงะขึ้นมานะครับ เพื่อไล่อากาศออกนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับ สามารถหยิบขึ้นมาทั้งชิ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหยิบขึ้นมาทั้งชิ้นเลยนะครับ แล้วก็วางลงไปใหม่นะครับ แล้วก็ถูให้เรียบร้อยนะครับ ชิ้นอื่นก็เหมือนกันนะครับทำในลักษณะเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็วางลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็ถูนะครับ ถูให้เรียบร้อยนะครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการแกะตัวเลนส์ทิ้งนะครับ ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะครับ